สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม นี่คือแนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ครับ ชุดวินเป็นในส่วนของ สามหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์สอง นะครับ ชุดเดิมสูตรเดิมนะครับผมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับวันนี้แก้เคล็ดนะครับโดยการเอาเด่นของน้องเอนะครับผมมาลงให้กับพี่น้องสมาชิกแทนนะครับ เป็นในส่วนของ ห้าแปดสอง นะครับตัวเด่น มาถึงชุดลุ้นสองตัวนะครับผมก็จะเป็น สิบ ชุดเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เห็นอยู่หน้าจอในขณะนี้เลยนะครับ และนั่นก็คือแนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกที่กดไลค์กดถูกใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ